กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคนฟาร์มทำครัวนะคะวันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ฟังดูยากแต่จริงๆแล้วง่ายมาก
ง่ายมากครับ
และเราชอบมากก็คือเมนูอะไรคะ
บะหมี่ปูหมูหวานฟังยากไหมฮะ
ฟังยากมากฟังดูแบบซับซ้อนดูเรื่องใหญ่
แต่เรามีเคล็ดลับเรามีอาวุธลับครับ
ค่ะ
นะฮะหมูหวานเราฮะ จุดที่ยากที่สุดคือหมูหวานต้องใช้เวลาทำ
แน่นอน ใช่
ต้องเคี่ยว ก็ใช้เป็นเวลาเป็นชั่วโมงอะฮะต้องเคี่ยวหมู
ใช้เวลานาน แล้วก็ถ้าเคี่ยวไม่ถูกวิธีก็หมูแข็งหมูแห้ง
ถูกต้องครับ
อีก
ฮะอันนี้เราทำมาให้แล้ว
ขอ สำเร็จ
แช่แข็ง
แช่แข็งเลย
แช่แข็งเลย
สำเร็จรูปควรจะมีติดบ้านไว้นะคะทุกบ้านอย่างที่บอกนะคะหมูออร์แกนิกเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเริ่มสิคะไหน
ใช่ครับ ครับ คือมันมาแช่แข็ง
วันนี้ ค่ะ
อยู่ได้ก็8 เดือนอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
พอแช่แข็งเราเอามาคลายก่อน
ค่ะ
นะฮะเอามาคลายก็เอามาแช่น้ำอุ่น แล้วก็แช่สักชั่วโมงหนึ่งพอมันคลายปั๊บพร้
พร้อมทำ
อมทำง่ายมากเพราะฉะนั้นระหว่างเราทำหมูหวานเตรียมหมูหวานเนี่ย จะให้เขาลวกบะหมี่ให้เลยจะได้พร้อมดีไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำจบภายใน
กี่นาที
5 นาที
หรอ
อืม
ยังไงอันเนี้ยหมูหวานนี่ก็คือคุณภาพดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ดีกว่า ครับ
frozen นี่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเป็นแบบของเก็บเก่าไม่ใช่เราทำสดๆใหม่ๆแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่
ไม่ใช่ครับ
อยากจะเก็บไว้แล้วเราก็สามารถเอามาทำได้เรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วที่สำคัญนะคะเมนูแบบนี้เนี่ยก็เหมาะเลยสำหรับคนที่อยู่ในเมืองคนที่อาจจะมีพื้นที่จำกัดไม่ได้มีครัว
อืม
เต็มที่ใหญ่โตมากหรือมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยกระทะไฟฟ้าก็สามารถทำได้เลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกินแบบนึกออกมาอาหารกล่องอุ่นไมโครเวฟตลอดเวลาเราก็อยากกินอะไรที่มันดูเป็นแบบ
ครับ ถูกต้อง
เพิ่งทำสดใหม่ๆจากครัวหลังบ้าน
ใช่ครับอาจจะเสียเวลาแกะปูนิดหน่อย
นะคะ ไม่เดี๋ยวนี้เขามีซื้อปูสำเร็จเนื้อปูมาอันนี้ไม่ได้เป็นปัญหา
ซื้อปูเนื้อเลย โอเค
ค่ะเราต้องทำไงฮะ
เปิดเตาครับ
ค่ะน้ำมันนิดหน่อยอย่าเยอะมากอย่าเยอะมาก
หน่อยนะฮะ
พอค่ะพอ ขั้นตอนแรกคืออะไรฮะ
เราจะอุ่นหมูหวานก่อน
อุ่น โอเค
เพราะตอนนี้มันยังไม่อุ่นมันคลายแล้วแต่ยังไม่อุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุ่นปั๊บก็
ก็พักไว้
ค่อยประกอบ ค่อยมาประกอบจานบะหมี่
บะหมี่
บะหมี่มีเคล็ดลับนิดนึงต้องมีตัวต้องมีอะไรคลุกกับบะหมี่ไม่งั้นมันจะจืดไม่อร่อย
คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
อ๋อ หลายเคล็ดลับแล้วนะหลายเคล็ดลับแล้วนะ
บะหมี่ปูหมูหวานนะฮะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเอาหมูหวานออกมาก่อน
อะไรคะ ค่ะ
นะแต่เราจะ
โอ้นี่ใจดีมากนี่ทำสำหรับกี่ที่คะ
ใจดี อันนี้ก็อ่ะทานสองคนอ่ะ
ฮะ อุ้ย
ทานสองคนได้อ่ะ
ทานสองคน
ครับ
เยอะ มันจริงๆถ้าเกิดพูดถึงพอเป็นบะหมี่ปูหมูหวานปุ๊บเนี่ย ยากแล้วไงพอเป็นต้องมีหมูหวานนึกออกไหมแต่เราตัดตอนได้ง่ายมาก
มันยากตรงไอ้หมูหวานนี่แหละ
วิธีการที่บอกนะคะบอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เนี่ยก็คือว่าการที่เราอุ่นอาหารแบบนี้ มันจะร้อนทั่วถึงกว่าที่จะไปอุ่นในไมโครเวฟ
ถูกต้องเสียเวลานิดนึงแต่ว่ามันออกมาดีกว่า นะ
คือเสียเพิ่มเวลาอีกแค่5นาทีเองแต่ว่า คุณภาพอาหารและความอร่อยเพิ่มเกือบ 50% เนาะ
ถูกต้องครับ อันนี้ก็แทบจะได้แล้วนะครับ
ค่ะดูยังไงคะที่ว่าจะแทบจะได้
ดูออกครับ มันจะนิ่มๆละ มันนิ่มๆละ
อ๋อมันจะเริ่ม
ครับ บะหมี่มาเลยครับ
มาค่ะกำลังมาค่ะ
มาเลยครับทั้งกะละมังนั่นแหละครับนี่ครับบะหมี่เหลืองเราเห็นไหมฮะมาละ
บะหมี่เหลืองก็ทั่วไปนะคะแล้วแต่ชอบ
ทั่วไปทั่วไปแล้วแต่ชอบเส้นแบบไหนของใคร
ได้ค่ะ
นะฮะทีนี้ ถ้าอย่างเงี้ยมันจืด
ค่ะ
มันต้องมีเห็นในร้านเขาไหมฮะเขาจะมีปรุงนิดหน่อย
ค่ะ
นี่นะฮะ น้ำมันหอยนิดนึงนะฮะ
อ๋อนิดหน่อยนะ
นิดหน่อยไม่เยอะครับ นะฮะ
แต่ไปให้มีรสชาติหน่อย
อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะฮะ
ซีอิ๊วขาวแค่ไหนคะเท่าที่เห็น
เท่าที่เห็นนิดเดียวไม่ต้องเยอะปุ๊บ
ซีอิ๊วขาวค่ะ
นะฮะ น้ำตาลนะฮะ
อ๋อปรุงไปในนี้เลยเหรอ
ต้องฮะเดี๋ยวนะน้ำตาล
น้ำตาลหน่อยนึง
สักนิดนึงนะฮะ ตัดด้วยน้ำตาลหน่อย
อ้าวหลายขยักแล้วนะ
แล้วก็อันนี้คือกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
เจียวมาให้แล้ว โอเค
ว้าว อ๋อเทคนิค น้ำมันหอยนิดนึงซีอิ๊วขาวหน่อยนึงน้ำตาลหน่อยนึงกระเทียมเจียว
ครับ
โอ้ถ้าแหม่มทำแบบไม่ได้มีอะไรอย่างนี้นะก็ดื้อๆเลยอ่ะ
เนี่ยมันก็จะมีรสชาติของมันละ โอเค
ค่ะ
แค่นี้แหละครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แทบจะประกอบจานได้ละ บะหมี่
ค่ะ
เรียบร้อย
แล้วไงต่อฮะ
หมูหวานครับเชิญเลยครับมาทำให้ไหม
ค่ะ ทำให้คะ ไว้ข้างๆเนาะ
ทั้งข้างเลยครับ
เฮ้ยมันง่ายจริงๆนี่ไงแล้วสมมติเราอยู่คอนโดหอพักนักศึกษาหรือว่า
โอเคพอแล้วมั้งครับ มีเนื้อปูบ้าง
มีที่จำกัดนะคะเราไม่ได้มีครัวไทยใหญ่โต เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยขอแค่มีหมูหวานสิรินทร์ฟาร์ม1กระปุกอยู่ในตู้เย็น เฮ้ย คุณ
นี่นะครับ เดี๋ยวอาจจะเอาเกรวี่ให้ ดูแบบ
ต้องพิสูจน์นะคะว่าคุณจะมาแบบเคลมว่าของคุณมี ง่ายๆอร่อยนู่นนี่หรือเปล่าดิฉันจะต้องพิสูจน์ก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วว่าคุณผู้ชมที่บ้านก็เคยทำและเมนูนี้อร่อยจริง เดี๋ยวนะคะขอม้วนให้สวยงามนิดนึง ตึงๆเราไม่เอาคำใหญ่มากอ่ะ แล้วก็หมูหนึ่งตึก ปูนิดนึง ฝึบ ไปแล้วนะ
อืม อร่อยไหม
ต้องบอกว่า หมูหวานชนะเลิศ
อืม
อร่อยมาก แล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องชมคือการคลุกเส้น
อร่อยไหม
โอ้โห
เคล็ดลับไง
เฮ้ย แต่เคล็ดลับนี้ไม่ลับแล้วนะคะบอกทุกคนหมดแล้ว
ครับ
เอ้ยแต่อร่อยมากบีบีใช่คุณผู้ชมคะ
ลองไหม
มันต้องมีหมูหวานแล้วเส้นมันจะต้องคลุกแบบนี้จริงๆโอเค
ต้องมีคลุกไม่งั้นมันจะจืดไปนิดนึง
confirm เฮ้ยอันนี้ลงตัวเลยนักเรียนว่านักเรียน happy มากค่ะอาจารย์กับเมนูนี้ ทำง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ง่ายมาก ตายแล้ว
ตอนนี้
อืม
ทีมงานเรากำลังอยากจะได้ชิมบ้างเพราะว่าเขาจะต้องได้
อืม
เข้าใจถึงรสชาติอันอร่อยนะคะ ง่ายๆแล้วอีกหนึ่งเมนูขอแค่คุณมีหมูหวานจากสิรินทร์ฟาร์มนะคะ หมูออร์แกนิกเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยอยู่ในตู้เย็นมีอีกหลากหลายเมนูที่จะทำได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูก็คือบะหมี่แห้งปูหมูหวานค่ะฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครติดตามแล้วก็ชอบชื่นชมอยากจะ มีเป็นของตัวเองก็สามารถซื้อได้นะคะ add Line @sirinfarm นะคะหรือว่า www.sirinfarm.com ค่ะวันนี้เราลากันไปก่อนกับคนฟาร์มทำครัวนะคะอย่าลืมกดไลค์กด notification แล้วก็กดแชร์ด้วยไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีเมนูใหม่ๆมานำเสนออีกค่ะ